เรียกว่าเครื่องนี้น่าจะอายุประมาณ สาม ปีกว่าๆเลยนะ เพราะว่าเปิดตัวมาปี สองพันสิบแปด หรือปี หกหนึ่ง นะครับ ตอนนี้ก็ปี หกหก โอ้โห ก็ถือว่านานมาก มันยังพอเล่นได้นะสำหรับเพื่อนๆน้องๆที่มีงบน้อยอยากจะได้มือถือแบบราคาหลักพันบาทนะครับ เอามาใช้งานเป็นเครื่องสำรองดูหนังฟังเพลง เล่นเกมสเปคเบาๆ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะ ยังได้อยู่ นะครับ แต่ว่าอาจจะมีกระตุกมีแหลกบ้างนะครับ เป็นธรรมดาของมือถือมือสอง ใครที่กำลังหาอยู่นะครับ ก็อยากได้ราคาแบบนี้ก็หาดูในกลุ่มนะครับ แล้วก็เช็คพ่อค้าแม่ค้าให้ดีด้วยนะครับ ว่ามิจฉาชีพมันเยอะนะครับผม แต่ก็เล่นได้ขนาดนี้ก็ถือว่าโอเคกับ Oppo A สาม เอส นะครับ ในปี สองพันยี่สิบสาม นะครับผม โอเค วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ ยังไหว แต่ก็ดูต้องดูที่สภาพเครื่องด้วยนะเพื่อนๆน้องๆเพราะว่าบางเครื่องมัน สามสี่ ปีแล้วอ่ะ แต่ก็บอกยากว่าเช็คยังไงนะครับแต่ก็บอกยากว่าเช็คยังไง แต่ก็ให้ลองเล่นดูแล้วกันนะครับผมแล้วก็เหมาะสำหรับคนที่มีงบน้อยนะครับในเหรียญราคาแบบพันหลักพันบาทพันสองพันสามประมาณนี้มือสองนะครับผม
Double kill.